ตอนนั้นยัง มาจากกล่องนี้มาเถอะ สวัสดีครับพี่ๆพบข้าวตอก Channel วันนี้เราจะมารีวิวอ่าพัดลมนะพี่ๆซึ่งลุงข้าวตอกเป็นคนทำมาให้น้องทั้งสองคนนะพี่ๆแต่ดูพนักงานรีวิวเรา อันนี้คือรีวิวแบบ สุดเจ๋งนะพี่ๆนี่คือพัดลมแอร์ที่ลุงเขาทำมาให้น้องสองตัวนี้นะพี่ๆให้เด็กๆทั้งสองคนดูเอาสุ มาเฮ็ดงานเหมีย เอาตอกสาคู ไม่ค่ะไม่ได้ค่ะบักลากับพวกเฮ็ดคือกันล่ะบักลาซิลิน นี่เมีย เอาเอาเอา คือพัดลมนี้ลุงกับป้าเขาทำมาให้นะพี่ๆแต่ว่ามันยังไม่โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเขาสิมาจัดแต่งให้มันโอ้ยบางบางหนากล่องเบิดเลยสูนี่เอางานอยู่เมียออกไป ไม่สนค่ะไม่สนอย่าเล่นค่ะป้าป๋า นี่เมียสู เอาไม่สนใจเขาเลยว่ะ ตอก สาคู แม่งนี่แม่ท่านจะหมากับว่าสนใจเลยพี่น้องเอ้ย พัดลมกับว่าสนใจแต่เฮ้ย ไม่เอาค่ะพัดลมแบบนั้นไม่ชอบค่ะพัดลมไม่ยังกับบ่หูเด้อป้าป๋าบักลากับบ่มักคือกัน ไม่เอาค่ะ สาคูก็ไม่ชอบค่ะ พัดลมไม่สวย สาคูอยากได้พัดลมสวยๆค่ะป้าป๋า บักลาก็บ่มักแล้วป้าป๋าพัดลมก็บ่ดีโอ้ย โอ้ยไอ้สาคูคือเหม็นแต่ว่าคือเหม็นแต่ว่า พัดลมเป็นหมันเด้อพี่ๆเบิ้งพัดลม เบิ้งหน้าป๊าป๊า ว่ามีไผสนใจป๊าป๊าเออขอเนี่ย เรามันกับบังเฮาจนเบิดเลยพี่ๆเบิ้งบักตอกกับอีชาคูไป ชูรีวิวพัดลมเนี่ย
ไม่สนใจ
พัดลมลุงมึงเนี่ย พัดลมลุงมึงพวกมึงเฮ็ดไห้เด้เดี๋ยวลุงสิน้อยใจเด้ชู ฟัง ฟังป๊าป๊าได้ไหม ฟังกูไหมชู โอ้ย สูบ่ฟังแต่เฮ้ย เฮ้ย เอาเอาเอา เอาชู
ไม่ ไม่สน ไม่สนแล้ว
โอ้ยบ่สนใจเลยวะเอาเอาพี่เมียพัดลมพัดตอกพัดลมงามงามไปบ่บ่ สาคูพัดลมสวยๆพัดลมสวยสาคูพัดลมพัดลมเมีย ชู พี่พี่ไม่มีใครสนใจพัดลมเลยอ่ะ อี พี นี้พอกันซ้ำนี้เด้อ พบกัน อี พี หน้า
ดูหน้าป้าป๋า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดติดตามมันเด้อจะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆสนุกสนุกให้เบิ่งมื้อนี้ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
<laughs> ลุงอุตส่าห์ทำพัดลมมาให้นะพี่ๆ
แต่ไม่มีใคร
ไม่มีใครสนใจเลย ไม่สนใจพับป้าป๋าหน้าหงอยไปเลย เข้าต่อกับสาคูไม่สนใจพัดลมเลย ไม่สนใจ